แจกเงิน หนึ่งพัน บาทบัตรคนจนพรุ่งนี้จริงไหมมีผู้ชมถามมานะครับบอกว่าไปดูข่าวช่องนู้นช่องนี้บอกว่าจะมีการแจกเงิน หนึ่งพัน ก็ดีใจว่าอาจจะได้เงินพิเศษอาสตังไปตามข่าวมาให้แล้วนะครับกับข่าวสตางค์มีเดีย สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับจะบอกคุณผู้ชมว่าพรุ่งนี้เงินเข้าก็จริงแต่ว่าเป็นเงินผู้พิการนะครับซึ่งเข้า สองร้อย บาทเหมือนทุกเดือน สำหรับใครนะครับที่ดูแล้วอ้าวแล้วทำไมเข้าสองร้อยล่ะไปดู หนึ่งพัน คือแบบนี้ครับทุกเดือนเนี่ยผู้พิการจะได้รับเงินรายเดือนวันที่สิบของแต่ละเดือนเนี่ยแปดร้อยบาทใช่ไหมซึ่งเขาจะเอามารวมกับเงินสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยรวมแล้วเป็น หนึ่งพัน นั่นเองแล้วเขาก็เขียนหัวข้อข่าวว่าเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่นะครับเขาเอามารวมกันพรุ่งนี้จะได้รับแค่สองร้อยบาทเหมือนเงินปกติทั่วไปเหมือนทุกๆเดือนที่คุณได้รับในบัตรสวัสดิการนั่นเองนะครับและจะได้เฉพาะผู้ที่มีบัตรผู้พิการและบัตรสวัสดิการเท่านั้นส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการอย่างเดียวจะไม่ได้ตอบชัดนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ